หลอนของตุ๊กตาตัวหนึ่ง ที่เข้ามาเปลี่ยนความอบอุ่นของครอบครัว ให้กลายเป็นความหวาดผวา และทิ้งไว้เพียงความทรงจำอันเจ็บปวดที่ไม่มีวันลืม เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในบ้านหลังเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่นของครอบครัว คุณวิวัฒน์ คุณวิวัฒน์เป็นคุณพ่อที่ใจดีและรักครอบครัวมาก มีภรรยาแสนสวยชื่อคุณรัชนี และลูกสาวสองคนคือน้องแพรวัยสิบขวบ เด็กหญิงทางฝันที่รักการอ่านนิทาน และน้องพริมวัยห้าขวบ เด็กหญิงตัวน้อยที่ร่าเริงสดใสและเป็นที่รักของทุกคนในบ้าน วันหนึ่ง คุณวิวัฒน์ได้ไปเดินตลาดนัดมือสอง และสายตาของเขาก็ไปสะดุดเข้ากับตุ๊กตาเด็กผู้หญิงตัวหนึ่ง มันเป็นตุ๊กตาเก่าๆที่ดูเหมือนถูกทิ้งมานาน ใบหน้าของมันซีดเซียว ดวงตาเป็นแก้วสีฟ้าใสที่ดูเหม่อลอย ผมสีน้ำตาลเข้มที่พันกันยุ่งเหยิง สวมชุดกระโปรงลูกไม้สีขาวที่ดูเก่าและมีรอยเปื้อนเล็กน้อย แม้จะดูเก่าและไม่สมบูรณ์นัก แต่คุณวิวัฒน์กลับรู้สึกผูกพันกับตุ๊กตาตัวนี้อย่างประหลาด เขาคิดว่าน้องพริม ลูกสาวคนเล็กของเขาจะต้องชอบมันแน่ๆ เพราะน้องพริมชอบตุ๊กตามาก คุณวิวัฒน์ซื้อตุ๊กตาตัวนั้นกลับบ้านมา และมอบให้น้องพริมเป็นของขวัญ น้องพริมดีใจมาก เธอโผล่เข้ากอดตุ๊กตาตัวนั้นแน่น และตั้งชื่อให้มันว่า น้องแอนนา ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา น้องแอนนาก็กลายเป็นเพื่อนสนิทของน้องพริมไปโดยปริยาย น้องพริมจะพาน้องแอนนาไปไหนมาไหนด้วยตลอดเวลา ไม่ว่าจะกิน ข้าว เล่น หรือแม้กระทั่งนอนน้องแอนนาก็จะต้องอยู่ข้างๆเสมอ แต่แล้ว เหตุการณ์แปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้น คืนหนึ่ง คุณรัชนีตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากห้องนั่งเล่น เสียงเหมือนมีคนกำลังลากของหนักๆไปตามพื้น คุณรัชนีเดินลงไปดู และสิ่งที่เธอเห็นทำให้เธอต้องขยี้ตาซ้ำๆ ตุ๊กตาแอนนาที่น้องพริมวางไว้บนโซฟา กำลัง นั่งอยู่บนเก้าอี้โยกตัวเก่า ที่คุณวิวัฒน์ชอบนั่งอ่านหนังสือ เก้าอี้โยกกำลังขยับไปมาอย่างช้าๆ ราวกับมีคนนั่งอยู่บนนั้น คุณรัชนีรู้สึกขนลุกซู่ เธอรีบวิ่งกลับขึ้นไปบนห้องนอน และปลุกคุณวิวัฒน์ให้ตื่น คุณวิวัฒน์ลงมาดู แต่ตุ๊กตาแอนนากลับไปอยู่ที่เดิมบนโซฟาแล้ว และเก้าอี้โยกก็หยุดนิ่ง คุณวิวัฒน์หัวเราะ สงสัยคุณคงฝันไปนะรัชนี แต่คุณรัชนีกลับไม่สบายใจ เธอรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างผิดปกติกับตุ๊กตาตัวนี้ หลังจากคืนนั้น เหตุการณ์แปลกๆก็เกิดขึ้นบ่อยขึ้นเรื่อยๆ ของใช้ในบ้านมักจะหายไปจากที่เดิม และไปปรากฏอยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่ บางครั้งก็มีเสียงหัวเราะแผ่วๆดังมาจากห้องน้องพริมในยามค่ำคืน ทั้งที่น้องพริมหลับไปแล้ว คุณรัชนีเริ่มสังเกตเห็นว่าน้องพริมมีอาการแปลกๆ เธอเริ่มพูดคุยกับตุ๊กตาแอนนามากขึ้น และบางครั้งก็ดูเหมือนจะตอบโต้กับตุ๊กตาตัวนั้นได้จริงๆ วันหนึ่ง